อ่ะทีนี้เข้าเนื้อหาของเราอย่างที่ผมได้เกริ่นไปตอนต้นรายการเมื่อสักครู่ว่าดู องค์รวมบรรยากาศนะครับภาพรวมของการเมืองเวลานี้ มันชวนคิดนะฮะมันชวนตั้งคำถาม ไปสู่ว่า เรื่องของยุบสภามันอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดหรือเปล่า เพราะดูตอนนี้การเมืองมันเดือดเสียเหลือเกิน นะฮะทั้งฝ่ายที่เดินหน้าในการตรวจสอบทั้งฝ่ายที่ตั้งรับที่อาจจะโดนตรวจสอบเราเห็นการขับเคี่ยวเราเห็นจังหวะทางการเมืองที่ชิงไหวชิงพริบกันนะครับซึ่งแต่เดิมแรกเริ่มเดิมทีก็ไอ้เรื่องยุบสภาก่อนไทม์ไลน์เนี่ยนะฮะตอนพูดมาตอนแรกเนี่ยคนก็อาจจะยังไม่ค่อยซื้อเท่าไหร่แต่พอมาถึงวันนี้เวลานี้เนี่ยดูเหมือนว่าไอ้เรื่องยุบสภามันจะกลายเป็นประเด็นที่เริ่มจะมีน้ำหนักมากขึ้นคนเริ่มจะเชื่อในทิศทางนี้มากขึ้นถามว่าทำไมอย่างนั้นก็เพราะว่าถ้าดูวันสองวันนี้ความชัดเจนนะฮะมันเริ่มเห็นสัญญาณอะไรบางอย่างเอาแหละเรื่องนี้เป้าใหญ่ที่สุดคือ ปมใหญ่ที่สุดคือเรื่องของสแกมเมอร์นะครับที่ฝ่ายค้านอย่างพรรคประชาชนเดินหน้าในการตรวจสอบเรื่องนี้อย่างต่อเนื่องทีนี้พอตรวจไปตรวจไปหลักฐานก็เพิ่มไปเพิ่มไป ฝ่ายค้านไม่พอมีจะเรียกว่าฝ่ายอะไรเดียฝ่ายแค้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแต่มีคนที่มาช่วยผสมโรงเรื่องนี้อย่างบิ๊กโจ๊กสุรเชษฐ์ หักพาลทนายอัจฉริยะก็ขอโทษไม่ใช่ทนายคุณอัจฉริยะนะครับก็มาช่วยเสริมโดยการเอาข้อมูลออกมาเปิดเผยเปิดเผยออกมาแฉคนนั้นคนนี้เป็นแบบเรื่องมันเริ่มใหญ่มากขึ้นทีนี้เรื่องใหญ่มากขึ้นคนก็เริ่มสนใจพอคนเริ่มสนใจคนก็ถามมากขึ้นว่าเอ๊ะทำไมรัฐบาล คุณยังดูช้าอยู่เลยนะครับโดยเฉพาะเป้าหลักจากการเปิดเผยข้อมูลชุดนี้เอาละฮะ ท่านผิดท่านไม่ผิดท่านเกี่ยวท่านไม่เกี่ยวอีกเรื่องหนึ่งท่านก็มีท่านก็มีเวทีที่จะแสดงความเห็นที่จะแสดงการตรวจสอบที่จะแสดงสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในมุมหนึ่งของสังคมเขาก็มอนิเตอร์เขาก็โฟกัสไปที่ร้อยเอกธรรมนัสซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณอนุทินว่าเอ๊ะเรื่องนี้มันโยงไปถึงท่านด้วยหรือเปล่าแล้วนายก จะ แสดงความรับผิดชอบหรือนายกจะรับมือกับเรื่องนี้อย่างไรนี่มันเลยกลายมาเป็นคำถามสู่จุดตรงนี้ขณะที่ฝ่ายค้านก็บี้เข้าไปบี้เข้าไปและทีนี้ปมสำคัญคือเมื่อวานเราเห็นภาพ ที่คุณธรรมนัสปิดห้องกินข้าวกับคุณอนุทินท่ามกลางคำถามว่า เอ๊ะ ปิดห้องนี้มันหมายถึงอะไรคุยกันตอนนี้หมายถึงอะไรหมายถึงคุณธรรมนัสนะครับซึ่งมุมหนึ่งในทางการเมืองก็มีการ คุยกันแล้วก็ตั้งคำถามเหมือนกันว่าเอ๊ะการที่ปิดห้องแบบนี้คุณธรรมนัส จะมาคุยกับคุณอนุทินหรือเปล่าว่า อย่าอย่าทิ้งกันนะไปไหนก็ไปด้วยกันหรือเปล่า หรืออีกด้านหนึ่งนะฮะการที่ปิดห้องคุยกันแบบนี้นะครับมันมันก็ชวนคิดไปอย่างอื่นว่ายังไงไปต่อรองหรือไปพูดคุยอะไรกันหรือเปล่าในสถานการณ์แบบนี้หรือจะเป็นทางฝั่งคุณอนุทินไปยืนยันอะไรกับมันคิดได้หมดเพราะว่าในห้องนั้นมีแค่สองคนที่รู้เท่านั้นคือคุณอนุทินและคุณธรรมนัสว่าเขาคุยอะไรกันแต่ด้วยบรรยากาศแบบนี้มันเกิดมันเลยนำมาสู่ตรงนี้แหละฮะและมันมากกว่านั้นคือว่าพอเห็นภาพแบบนี้เกิดขึ้นสำหรับในฝ่ายตรวจสอบเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันแปลกๆซึ่งวันนี้เราก็เห็น ความเคลื่อนไหวนะครับคุณรังสิมันต์ โรม สสแล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาชนด้านหนึ่งเป็นประธานคณะกรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐด้วยวันนี้คุณโรมก็ให้สัมภาษณ์นะครับในความคืบหน้าในการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ ทีเนี้ยแน่นอนแล้วฮะ ประโยคนึงที่คุณโรมบอกโหไอ้เรื่องแก้ปัญหาเนี่ยหลายประเทศเขาไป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 กันแต่ไทยเนี่ยคืบหน้าน้อยสุดนะ ถ้านายกเอาจริงเนี่ยคิดว่าทุกหน่วยเขาขยับอยู่แล้วแต่นี่คือไม่ขยับอะไรเลยทีนี้ปมสำคัญคือนักข่าวก็ถามว่าเนี่ยแล้วเมื่อวานก็มีภาพคุณอนุทินไปกินข้าวกับคุณธรรมนัสชนิดปิดห้องกัน มันมันคาดหวังได้ไหมว่าจะมีการคุยกันเรื่องนี้ คุณโรมบอกอย่างนี้บอกว่า ก็หวังว่าจะมีการคุยแต่ว่าวันนี้สิ่งที่เกิดขึ้นกับร้อยเอกธรรมนัสที่ไม่ให้ความร่วมมือในทุกรูปแบบและพยายามจะใช้กระบวนการทางกฎหมายในการกลั่นแกล้งสื่อมวลชน และมีข้อสงสัยว่าทุนสีเทาเชื่อมโยงกับร้อยเอกธรรมนัสหรือไม่พฤติการหลายอย่างผมได้ข้อสรุปแล้วว่าการให้ร้อยเอกธรรมนัสไปต่อในฐานะรองนายกจะไม่มีทางสร้างความมั่นใจให้กับรัฐบาล ในการที่จะได้ความเชื่อมั่น ในการแก้ปัญหาสแกมเมอร์ได้เลย ต้องยอมรับว่าเวลาผ่านไปผ่านไปเนี่ยสังคมไทยก็รอคอยคำตอบ นะฮะก็ ยังไม่ได้คำตอบแม้จะพยายามอยู่หลายครั้งก็ชัดเจนว่าความน่าสงสัยของการเชื่อมโยงระหว่างคุณธรรมนัสกับแก๊งสแกมเมอร์มันก็เพิ่มขึ้นซ้ำรอยกับคำพูดคุณชาดาด้วยที่เคยพูดก่อนหน้านี้เข้าไปอีกจึงคิดว่าสังคมไทยเนี่ยไม่น่าจะยอมให้ร้อยเอกธรรมนัสไปต่อได้ในฐานะรองนายกแต่ก็ขึ้นอยู่กับคุณอนุทิน ถ้าคุณอนุทินไม่ทำอะไรเลยสังคมไทยก็จะตั้งคำถามกลับมาที่คุณอนุทินเช่นเดียวกันคุณโรมบอกว่ายอมรับว่าผิดหวังกับท่าทีของคุณอนุทินและยอมรับว่าคาดหวังมากกว่านี้ การที่คุณอนุทินไม่ดำเนินการอะไรเลย เป็นท่าทีที่ผิดหวังนะครับมากสวนทางกับสิ่งที่พูดบอกว่านี่คือวาระแห่งชาติประโยคนึงคุณโรมบอกว่าจริงๆเนี่ยไม่ได้คาดหวังจะให้คุณธรรมนัสลาออกด้วยซ้ำนะครับแต่คาดหวังว่าให้นายกเนี่ยปลด คุณธรรมนัสออกจากครม.เลยนี่คือความคาดหวังของเราไม่ใช่เรื่องการแสดงสปิริตแล้วแต่เป็นเรื่องที่สังคม รับไม่ได้กับพฤติกรรมที่เกิดขึ้น ทีนี้คำถามสำคัญท่านผู้ชมฮะก็คือว่าอ่ะก็คุณโรมพูดขนาดนี้แล้ว ขณะเดียวกันท่าทีของคุณอนุทินตามที่คุณโรมพูดมา ในความคิดคุณโรมก็ดูเหมือนว่าเขาคงจะ ไม่ได้ออกมามี action ถึงขนาดที่เรียกร้องได้คือการปลดออกจากครม.ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะฮะไอ้ข้อมูลที่มีอยู่เวลาตรงนี้มันพอจะนำไปสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจได้หรือเปล่า ถ้าต้องมีการเปิดเกิดขึ้น ซึ่งตรงนี้น่าสนใจคุณโรมบอกว่าพวกเราพร้อมอยู่แล้ว ข้อมูลหลายอย่างเอาไปใช้เป็นข้อมูลในการอภิปรายไม่ไว้วางใจได้อยู่แล้วแต่ตอนนี้มันอยู่ในช่วงปิดสมัยประชุมนะฮะและเราพร้อมคุยกับเพื่อไทยด้วยเพราะที่ผ่านมาเนี่ย ไม่เคยมีการไม่เคยมีการพูดคุยกันในเรื่องตรงนี้ ทีนี้มันก็มีประเด็นสำคัญตามมานะครับว่าแล้วถ้าจะอภิปรายไม่ไว้วางใจ ซึ่งเวลาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจส่วนใหญ่ที่ผ่านมาเนี่ยฮะท่านผู้ชมมันมีมันมีสัญญาณอยู่แล้วแหละก่อนจะเริ่ม ซึ่งไอ้สัญญาณตรงนี้นะครับมันก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้คุณอนุทินตัดสินใจยุบสภาก่อนกำหนดหรือเปล่าถ้าได้กลิ่นตุตุจากการจะเปิดซักฟอกเพราะเมื่อวานคุณอนุทินเองก็เป็นคนที่ให้สัมภาษณ์เหมือนกันว่าถ้าจะ เรื่องซักฟอกเนี่ยถ้าจะเป็นการแก้แค้นทางการเมืองกันเนี่ยอันนี้ก็คงต้องยุบสภาเพราะไม่อย่างนั้นก็กลายเป็นว่ามีปัญหาตอนเลือกตั้งอีก ปรากฏว่าคุณรังสิมันต์บอกว่า สิ่งที่นายกทำได้ นะฮะก็เป็นสิ่งที่นายกทำได้สำหรับเรื่องของการยุบสภาแต่อีกมุมหนึ่งที่ประชาชนเชื่อหรือมองจะเป็นอย่างไรอย่างที่คุณชาดาบอกว่า ตั้งโจรมาปราบโจรส่วนตัวจึงตั้งคำถามว่าแล้วโจรจะอุ้มโจรอุ้มโจรนั้นมันก็หลายต่อหากชิงยุบสภาไปก่อน คำถามสำคัญคือประชาชนจะเข้าใจได้อย่างไรจะกลายเป็นว่าสุดท้ายคือการช่วยเหลือซึ่งกันและกันหรือไม่นี่คือสิ่งที่คุณโรมนะครับให้สัมภาษณ์ในวันนี้บอกผิดหวังกับท่าทีของคุณอนุทินแต่ keyword สำคัญจากเรื่องนี้คือ คุณโรมบอกพร้อม พร้อมเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ ย้ำนะคุณโรมบอกพร้อมเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งไอ้คำว่าพร้อมเปิดตรงนี้แหละฮะมันก็ชวนคิดต่อเหมือนกันว่าและพร้อมเปิดเนี่ย หนึ่งคือเพื่อไทยจะเอาด้วยไหมสองคือจะอภิปรายใครอภิปรายคุณอนุทินควบครม.ที่มีปัญหาหรืออภิปรายเฉพาะคุณธรรมนัสไม่เอาคุณอนุทินซึ่งแต่ละเงื่อนไขมันก็มีมันก็มี สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาได้ได้ต่างกันนะครับซึ่งตรงนี้ มันก็เป็นสิ่งที่ในทางการเมืองเนี่ยต้องรอดูการตัดสินใจแต่เมื่อวานส่วนหนึ่งการที่เราเห็นภาพคุณธรรมนัสมันก็มีการวิเคราะห์หรือตีความต่อเหมือนกันว่าการที่ไปเจอกันส่วนหนึ่งในการคุยอาจจะเป็นการเรียกว่าอะไรตีกันร้อยเอกนะตีกันคุณอนุทินว่า เฮ้ยถ้ายุบถ้าเกิดอภิปรายเนี่ยจะไม่ทิ้งกันนะจะไม่ตัดคุณธรรมนัสออกไปนะอะไรประมาณอย่างนั้นนะฮะก็นี่ก็เป็นมุมหนึ่งที่มีการจับตาเหมือนกันทีนี้ ปรากฏว่าหลังมีคำถามตัวดังๆไปนะครับวันนี้ ฝั่งของคุณอนุทินก็มีคำตอบในเรื่องนี้เหมือนกันคุณโรมถามใช่ไหมว่า จะจัดการคุณธรรมนัสอย่างไรควรจะต้องปลดได้แล้วปรากฏวันนี้คุณอนุทิน ไปเป็นประธานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจว่าด้วยความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีฮะ ดูชื่องานนะชื่องานนี้ก็มีนัยยะนะและช่วงหนึ่งในงานเนี่ยนะฮะ ช่วงหนึ่งในงานเนี่ย ก็นักข่าวก็ถามเนี่ยท่านนายกคุณโรมเขาเรียกร้องให้ท่านนายกปลดคุณธรรมนัสออกจากรัฐบาลนะ หลังจากประชาชนเขาไม่เชื่อมั่น ซึ่ง นายกก็ย้อนถามสื่อมวลชนฮะ บอกแล้ว คุณธรรมนัสเนี่ยเกี่ยวข้องอะไรกับการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ แล้วก็เดินออกไปทันที อันนี้เป็นช่วงหนึ่งของงานฮะ เป็นไงฮะนี่นายกตอบแล้วนะแล้ว ปลดธรรมนัสเกี่ยวข้องอะไรกับการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ โอ้นี่ตีความได้หลายอย่างนะ แต่ ผมว่าถ้าตีความได้อย่างหนึ่งที่คิดว่าน่าจะหลายคนน่าจะมองเป็นทางเดียวกันก็คือว่าเอ๊ะแบบนี้เท่ากับเป็นการการันตีแล้วหรือเปล่าว่า เรื่องนี้ หรือข้อเรียกร้องให้ปลดคุณธรรมนัส น่าจะไม่เกิดขึ้นแน่ๆหรือ หรือความพยายามในการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ของรัฐบาลจะไม่ไปแตะที่คุณธรรมนัสแน่ๆหรือไม่ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่คิดได้ถ้าถอดจาก คำพูดของคุณอนุทินบอกแล้วแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับการแก้ไขปัญหาสแกมเมอร์ โอ้ จุดนี้น่าสนใจครับอ่ะแค่นี้ยังไม่พอท่านผู้ชมฮะแค่นี้ยังไม่พอ ปรากฏว่าในงานเดียวกันวันนี้ในงานเดียวกันวันนี้นะฮะไอพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจนะครับ ความร่วมมือในการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ย นะฮะมันก็น่าสนใจตรงที่ว่า โอเคนายกไปผบตรก็ไปรัฐมนตรียุติธรรมก็ไป แล้วพอจับสัญญาณแต่ละคนที่ว่าไปในแต่ในงานที่เกิดขึ้นเนี่ย เออมันมันก็เห็นอาการอะไรบางอย่างเหมือนกันกับกับท่าทีที่เกิดขึ้นและพอจะมองทางการเมืองได้เหมือนกันหรือไม่ ด้านหนึ่งผบตรซึ่ง นะฮะเป็นคนที่ส่วนหนึ่งก็ที่ผ่านมาก็โดนคำถามเยอะเพราะฝั่งของบิ๊กโจ๊กแกเล่นแฉรายวันแบบนี้นะฮะซึ่ง ส่วนหนึ่งก็โยงไปที่ตำรวจด้วยเนี่ยผบตรวันนี้ก็ ลักษณะพูดพูดเหมือนน้อยใจเหมือนกันบอกว่า ตอนนี้สำนักงานตำรวจแห่งชาติเหมือนถูกพายุกระหน่ำเลยนะฮะโจมตีเรื่องภาพลักษณ์นะ ก็ขอย้ำว่าบุกจากบุคคลภายนอกที่กล่าวหาว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมขนาดใหญ่เนี่ย ขีดเส้นใต้องค์กรนั้นหมายความว่าเป็นการกล่าวหาตำรวจทั้งประเทศนะ และเป็นการกล่าวหาที่รุนแรง รู้สึกเจ็บปวดนะบอกผมเนี่ยอดทนตั้งสติแต่การกล่าวหารุนแรงเช่นนี้เชื่อว่าตำรวจทั้งประเทศรับไม่ได้ นะฮะจะกล่าวหากันอย่างไรก็ ว่ากันไปตามกระบวนการทางกฎหมาย อ่ะนี่ผบตรนะดูดูสังเกตอาการดีๆนะ ก็เข้าใจว่าแกคงพูดไปถึงการที่บิ๊กโจ๊กออกมาเคลื่อนไหวนั่นแหละ ซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีองค์กรตำรวจส่วนหนึ่งออกมาโวยบิ๊กโจ๊กเหมือนกันบอกว่าเหมือนเผาบ้านตัวเองอะพูดแบบนี้ แต่ขณะเดียวกันอารมณ์ความรู้สึกของสังคมบางส่วนท่านผู้ชมก็ยอมรับกันตรงไปตรงมาถ้าดูกระแสในโซเชียลก็ไปในทิศทางตรงกันข้ามกับอารมณ์ความรู้สึกของ ของผบ.ตร.และองค์กรตำรวจเมื่อวานนี้ที่ออกมาพูดคือเขาก็รู้สึกว่าสิ่งที่บิ๊กโจ๊กพูดมันเป็นเรื่องจริง เอออ่ะอันนี้ก็ไม่ว่ากันฮะมุมมองของคนในกับมุมมองคนนอกแต่ก็เป็นมุมที่ต้องฉุกคิดไว้เหมือนกัน ขณะที่ทางฝั่งของนายกนอกเหนือจากที่พูดไปเมื่อสักครู่แล้วว่า เรื่องร้อยเอกธรรมนัสการปลดออกมันเกี่ยวอะไรกับสแกมเมอร์ปรากฏอีกส่วนหนึ่งวันนี้ ในงานเนี่ยนายกก็มีปฏิกิริยาที่ เออมันมันแปลกๆเหมือนกันคือ ศัพท์วัยรุ่นสักนิดนึงเนาะ จะเรียกว่าจิ๊กโก๋ก็ดูแก่ไปศัพท์วัยรุ่นสักนิดนึงคือ นายก ฤดูร้อนหรือเปล่า ไม่ใช่ฤดูร้อนนะฤดูร้อนหรือเปล่านะฮะคือมีอาการร้อนหรือไม่พอใจหรือหงุดหงิดจากเรื่องที่เกิดขึ้นคือก็นี่แหละฮะคือนักข่าวก็พยายามจะซักนายกเรื่องแบบไอ้การแก้ปัญหาสแกมเมอร์เนี่ย โดยเฉพาะตอนนี้ มันมีการแฉคนนู้นคนนี้ และส่วนหนึ่งคือยังมีข้อคอรหาว่าไอ้บุคคลในรัฐบาลเนี่ยมีส่วนเกี่ยวกับสแกมเมอร์หรือเปล่าอย่างนักการเมืองชอช้างอะไรอย่างเงี้ย นายกบอกไหนล่ะครับเอ่ยชื่อมาสิ นักข่าวเอ่ยชื่อมาสิเอ่ยชื่อเข้ามานะว่าใครกันล่ะ นะฮะแต่จุดที่ดูเหมือนจะทำให้นายกปรี๊ดแตก แล้วก็ เรียกว่าร้อนขึ้นมาเลยเนี่ยนะฮะ นักข่าวก็บอกว่าเนี่ย ตอนนี้มันมีการเปิดชื่อมาแล้วนะ เหลือแค่รัฐบาลดำเนินการเนี่ยเท่านั้นแหละฮะคุณอนุทินแกเดือดทันทีอ่ะลองไปฟังบรรยากาศช่วงนี้ดูฮะว่าเดือดขนาดไหน
ฐานด้วยนะครับ เอ่ยชื่อแล้วก็มี เอามามอบให้ฮะมอบให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติอย่าไปผิดซอยฮะมามอบให้ปปงมามอบให้อธิบดี ดี เอส ไอ มอบให้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมนะครับ เอาก็คุณก็ไปถามว่าคุณมาถามอะไรผมล่ะ เออ ถามอย่างนี้ถามไปเพื่อประโยชน์อะไรครับ ตอนนี้ผมบอกแล้วเนี่ยกี่คนนะอ้าวรัฐมนตรีสำนักนายกก็รับซองให้ผมได้ ท่าน อธิบดี ดี เอส ไอ นี่ยิ่ง สายตรงเลยนะ มีเรื่องปุ๊บ ไอ้ที่เข้าคดีพิเศษแน่นอนใช่ไหมฮะท่าน ทั้งฟอกเงินทั้งอ้างยี่ทั้งซ่องโจรทุกอย่างปปงก็ได้ นะครับมาตรงนี้เลยครับอย่าไปประธานกรรมาธิการนะเพราะท่านต้องไปสอบสวนต้องไปเรียก มาไต่สวนมานู่นมานี่เสียเวลาฮะมาตรงนี้ฮะมาพี่ต่ายผมก็ได้ครับนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยชัดเจนนะโอเค
ในฐานะที่เป็นคุมกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยมันก็มีการออกมาเปิดเผยว่าบิ๊กบิ๊กตำรวจหลายท่านเนี่ยรับเงินสแกมเมอร์ตรงนี้ท่านนายกจะเคลียร์ยังไงหรือปกป้องหรือว่ามีการตรวจสอบยังไงไหมคะ
มีใครใหญ่กว่าบิ๊กต่ายไหม
นั่นน่ะ
เออมีไหมล่ะณวันนี้ ถ้าไม่มีผมก็ไม่กังวลอะไรเพราะผมคุยกับบิ๊กต่าย
เพราะเมื่อกี้เองบิ๊กต่ายเองก็ค่อนข้างจะระบายระบายความรู้สึกออกมาว่าคนที่ออกมากล่าวหาเนี่ยไม่ใช่คนในองค์กรตำรวจไม่ใช่คนในหน่วยงานตำรวจตรงนี้จะสื่อถึงตรงไหนอะไรยังไงไหมคะ
ผม คือคืออย่าไปลงรายละเอียดเลยครับ บิ๊กแพร บิ๊กบอย
บิ๊ก
บิ๊กต่ายบิ๊กป๊อป ผมคิดว่า แล้วถ้าได้ รับ การสนับสนุนไฟเขียว แรงยุ จากสมอหนูเนี่ย นะครับผมเชื่อว่า ท่านทำงานท่านทำงานได้ให้ให้รัฐบาล สิ่งที่ทำท่านไม่ได้ทำให้ผมนะครับ ท่านทำให้พี่น้องประชาชน นะครับ วันนี้เนี่ยคนเป็นผบตรคนเป็นอธิบดี ดี เอส ไอ เป็นเลขาปปง เป็นรัฐมนตรียุติธรรมเป็นรัฐมนตรีดีอี เป็นปลัดมหาดไทยเป็นนายกเนี่ย ถ้ายัง ทำเป็นทองไม่รู้ร้อนว่าสแกมเมอร์มันทำทำทำร้ายประเทศไทยทำร้ายประชาชนขนาดไหนเนี่ย เราเราเรามาไม่ถึงตรงนี้หรอกครับนะครับมันต้องมีอะไรที่มันจะต้องบล็อกไม่ให้เราได้ ได้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมา
นี่ท่านผู้ชมฮะเป็นเป็นอาการของ นายกนายกหนูวันนี้ที่ดูจะร้อนเป็นพิเศษเอาจริงๆถ้าเท่าที่สังเกตเท่าที่จำเท่าที่สังเกตเออเท่าที่สังเกตมาเนี่ยตั้งแต่เข้ามาเป็นนายกเนี่ยนะฮะ น่าจะยังไม่มีครั้งไหนที่คุณอนุทินแกเดือดเท่านี้นะ วันนี้ดูอาการหรือดูร้อนเป็นพิเศษ นะฮะแต่ก็ก็นี่แหละฮะมันก็เลยเป็นเป็นสัญญาณ ทางการเมืองที่น่าสนใจว่าอาการร้อนของนายกวันนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่เราต้องใช้ในการ ประกอบเข้ากับสิ่งที่เราจะคาดการณ์ทิศทางการเมืองหลังจากนี้ด้วยหรือไม่โดยเฉพาะในในเรื่องของประเด็นการยุบสภาคือเข้าใจว่าตอนนี้แรงกดดันมันเยอะจริงๆที่พุ่งเป้ามาที่ตัวนายกรัฐมนตรีทั้งเรื่องของ นโยบายในการปราบปรามภาพรวมทั้งหมดทั้งเรื่องของการจัดการในครม.ที่แรงกดดันมันก็พุ่งตรงมาว่าจะเอายังไงกับคุณธรรมนัส จะเอายังไงคุณธรรมนัสจะเอายังไงกับสสคนนั้นจะเอายังไงกับคนนั้นคนนี้นะแรงกดดันมันมาทุกวันนะครับก็เข้าใจว่ามันคงจะเครียดเป็นพิเศษเพราะว่าสังคมมองเรื่องว่าเป็นเรื่องใหญ่จริงๆแล้วก็ผลกระทบมันเยอะจริงๆนะแต่นายกก็ด้วยความที่ทั้งภาพเมื่อวานด้วย แล้วก็วันนี้นายกบอกว่าแล้วธรรมนัสเกี่ยวอะไรกับสแกมเมอร์ด้วยเนี่ยนะฮะเกี่ยวอะไรกับการปราบสแกมเมอร์ด้วยเนี่ย มันก็เลยยิ่งทำให้คำถามของสังคมมันยิ่งดังขึ้นพอดังขึ้นนักข่าวก็จี้มากขึ้นพอจี้มากขึ้นอาการก็เลยออกมาเป็นอย่างนี้ แต่ทีนี้แหละไออาการลักษณะแบบนี้แหละมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างเนี่ยนะฮะเออมันจะนำไปสู่อะไรได้บ้างเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องยุบสภาเนี่ยมันมีโอกาสเกิดขึ้นหรือเปล่าเพราะดูฝ่ายค้านเขาก็เริ่มจะไม่กักเขาก็เริ่มจะ ชัดเจนตรงนี้แล้วนี่นะฮะทีนี้อันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับสำหรับสำหรับบรรยากาศทางการเมืองที่เอาเข้ามาประกอบให้ดูเป็นวันนี้ แต่อีกส่วนหนึ่งที่ก็ยังคงเดินหน้าหนักอยู่เช่นเดียวกันก็คือทางฝั่งของบิ๊กโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ หักพาลฮะ ช่วงนี้เรียกว่าเดินสายรายวัน นะไปทุกที่ที่มีนักข่าวไปทุกที่ที่สามารถจะหอบเอกสารหลักฐานไปได้ที่จะพูดที่จะอะไรได้วันนี้เขาไปที่ สภาฮะไปเจอกับ กรรมาธิการความมั่นคงแห่งรัฐกิจการชายแดนไทยซึ่งคุณโรมจากพรรคประชาชนเป็นประธาน เห็นบอกวันนี้หิ้วข้อมูลไปชนิดโอ้โห เยอะแยะมากมายนะฮะโดยเฉพาะสามสิบรายชื่อตำรวจที่ไปเกี่ยวข้องกับเว็บพนัน แล้ววันนี้แกก็ไปจริงๆไปเท่านั้นไม่พอให้ข้อมูลกับกรรมาธิการอีกสามชั่วโมงฮะ สามชั่วโมงบอกว่านอกจากการให้ข้อมูลแล้วเนี่ยยังเอาเอกสารเรื่องเส้นเงินการรับผลประโยชน์ของตำรวจเกี่ยวกับเว็บพนันเนี่ยประมาณสามสิบกว่าคนก็เอามาให้ นะฮะเอาหอบเอามาให้เลย จากที่ก่อนหน้านี้เนี่ยคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรมตำรวจซึ่งเป็นหน่วยงานที่ทำหน้าที่พิทักษ์แล้วก็คุ้มครองระบบคุณธรรมของตำรวจเคยชี้มูลไปแล้วต่อคุณต่อศักดิ์วันนี้ก็เอามามอบให้อีก นะฮะเนี่ยแกก็ยังคงเดินหน้าในการ ตรวจสอบแล้วก็ช่วยเอาข้อมูลมาให้ตรงส่วนนี้นะฮะนักข่าวก็ถามว่าเนี่ยผบ.ตร.ให้สัมภาษณ์ที่ทำเนียบระหว่างที่ท่านประชุมอยู่เนี่ยตำหนิตัวบิ๊กโจ๊กเนี่ย บอกกรณีที่บอกว่า พูดว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมที่ใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วมองว่าพูดแบบนี้มันแรงเกินไปนี่นะฮะ บิ๊กโจ๊กบอกว่าตอนนี้สังคมมองว่าตำรวจเนี่ยไม่ได้ดำเนินการใดๆเกี่ยวกับการปราบสแกมเมอร์เว็บพนันซึ่งการที่ตนพูดถึงว่าตำรวจเป็นองค์กรอาชญากรรมไม่ได้เหมารวมทั้งหมดแต่พูดถึงตำรวจบางกลุ่มโดยเฉพาะตำรวจไซเบอร์ที่มีหน้าที่ในการปราบเว็บพนันแต่สุดท้ายก็รับเงินเองนะฮะอันนี้คือสิ่งที่พยายามจะสื่อสารแต่นี่นะฮะด้านหนึ่งมันก็ มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ตอนนี้อารมณ์ของสังคมหรือความสนใจของสังคมมันก็ยิ่งทวีความสนใจมากขึ้นเพราะเอาเอาเข้าจริงด้านหนึ่งแม้จะมีคำถามอยู่บ้างสำหรับบทบาทของบิ๊กโจ๊กนะครับแต่ การที่เขาเดินออกมาแฉขนาดนี้ก็เรียกว่ามี ประชาชนไม่น้อยเหมือนกันที่เห็นด้วยกับบิ๊กโจ๊กแล้วก็สนับสนุนในการทำของบิ๊กโจ๊กในครั้งนี้เพราะฉะนั้นมันก็เพิ่มแรงกดดันตรงนี้นะครับให้ให้กับทางฝั่งของรัฐบาลเช่นเดียวกันว่า คุณต้องเร่งแก้ไขแล้วนะนี่คือก็เป็นสิ่งที่ผมพยายามจะต่อจิ๊กซอว์ให้เห็นว่าทำไมคำถามที่ถามเมื่อตอนต้นรายการว่าตอนนี้ไอ้ทิศทางน้ำหนักในเรื่องของยุบสภาดูเหมือนจะเสียงดังมากขึ้นก็เริ่มเห็นแล้วว่าแรงกดดันมันมันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็มันพุ่งเป้าไว้ว่าไอ้การแก้ไขหรือเป้าหนึ่งในครม.ที่คนจับตาเป็นพิเศษอย่างคุณธรรมนัสก็ดูจะถ้าดูจากกระแสข่าวที่เกิดขึ้นนะดูจะได้รับการปกป้องจากคุณอนุทินหรือไม่อย่างไรก็ยิ่งทำให้ความ ไม่พอใจในสังคมบางส่วนมันก็ยิ่งเสียงดังขึ้นเรื่อยๆซึ่งตรงจุดนี้มันก็นำไปสู่แรงกดดันอีกทางหนึ่งต่อคุณโรมว่าถ้าอย่างนั้นพรรคประชาชนคุณตรวจสอบเอาแบบ อภิปรายไม่ไว้วางใจเลยไหมซึ่งถ้าอภิปรายไม่ไว้วางใจมันก็มีมุมอีกว่าแล้วถ้าอย่างนั้นคุณอนุทินแกมองว่าถ้าไม่ไม่ไม่ชัวร์แล้วในยุบดีกว่าไหมนี่นะฮะมันก็ชิ่งชิ่งชิ่งกันไปหมดสำหรับบรรยากาศทางการเมืองส่วนนี้ ดูคลิปจบแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe รวมถึง Super Thanks ช่อง YouTube มติชนทีวีกันด้วยนะครับ